เทศบาลตำบลท่าสายลวดออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงในชุมชนสหกรณ์และชุมชนหนองกิ่งฟ้าค่ะ ณ ที่ทำการชุมชนบ้านสหกรณ์และชุมชนหนองกิ่งฟ้า ว่าที่พันตรีธีรยุทธวุฒิอัธสารปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่ นายกเทศบาลตำบลท่าสายลวดมอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสายลวด ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชนชาวชุมชนในเขตชุมชนบ้านสหกรณ์และชุมชนหนองกิ่งฟ้าตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด เพื่อให้ประชาชนในชุมชนได้นำสัตว์เลี้ยงไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันกันอย่างต่อเนื่อง และใกล้บ้านเนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคสัตว์สู่คนที่ร้ายแรง ซึ่งคนหรือสัตว์ที่เป็นโรคนี้จะเสียชีวิตทุกราย แต่ก็สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสัตว์เลี้ยงเป็นประจำทุกปี โดยนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนเมื่ออายุ 3 เดือนขึ้นไป และฉีดซ้ำทุกปี และหากเกิดกรณีถูกสุนัขบ้านหรือถูกสุนัขจรจัดแมวหรือสัตว์อื่นๆกัด ให้รีบล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาดหลายๆครั้ง ใส่ยาฆ่าเชื้อ เพื่อช่วยลดอัตราเกิดโรคได้ถึงร้อยละ 80-90% แล้วรีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุด เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรค จนครบตามที่แพทย์แนะนำ หรือหากประชาชนในพื้นที่พบเห็นสัตว์ที่สงสัยว่าอาจเป็นโรคพิษสุนัขบ้ามีอาการหางตกเดินโซเซ น้ำลายย้อยลิ้นห้อยตาขวาง ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล หรือผู้นำชุมชนให้ช่วยกันจับโดยระมัดระวังอย่าให้ถูกกัด แล้วกักสัตว์รอดูอาการ 10 วัน หากสัตว์ตายให้นำหัวสัตว์ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการต่อไป